สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุขคนเด้อ เออพี่น้องเอ้ย อีกแล้วเนาะ บ่เอกำลังถ่ายคลิปไปเมืองกานี่ หมูบ่เอตายอีกแล้วพี่น้องเอ้ยตัวที่ว่าบ่เอ็มเนาะโซ่โซ่นะ หมูหน่อยโซ่วัดซองเนาะหมูนี้ตายตัวหนึ่งพี่น้อง สิย่างกับสิย่างตัวนี้เนาะ ตัวมันอยู่เบื้องนี่ มันบ่อยากกินหักมึงตีจอบ่จอยอุดอุดอุด ตามแต่เก่ามันสีเห็นคนมันสีโดดต้องแรงต้องแรงพี่น้อง มันมีแห้งสีโดด มาเมืองเมือง นี่ ตายแล้วเนาะตัวนี้ ตายมึงเพศนี่พี่น้องเลย โอ้สิเป็นคลิปสุดท้ายแล้วเนาะที่ถ่ายกับหมูนี่พี่น้องเลย คือสีลาบสีเศร้าแหละ เอาคือสิบ่ได้เอามา เลี้ยงอีกแล้วเนาะ ก็สิพาเป็นเฮ็ดเป็นคอกไก่เด้อพี่น้องคอกไก่หน่อยเนาะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เอาซะเนาะว่าเป็ดไก่นี่มันเลี้ยงง่ายพี่น้องเลย นี่ว่า เป็ดไก่นี่บ้านเขาให้กินก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องมันออกไปหากินหาอยากเองมันเนาะ เลี้ยงหมูนี่ทรมานเนาะบ่จักซักยาบ่จักว่าอาหารบ่จักทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ยแต่มันผาดมานี่ดุบเทินดุบอิหยังเนาะก็ว่าสิเลี้ยงป้าไว้ซื่อพี่น้อง มันบ่ใหญ่ซ้ำโซ่บ่ติ สว่าหนาวก็บ่แม่น เป็นแบบคืออ่าส่งมาเอเดียงหมูใหม่ๆเนาะตัวมันตายเป็นสิบ ยี่สิบตัวพี่น้องแบบนี้แหละ แต่มันต่างกันกับตัวนี้ แยกออกเนาะบางอย่างมันอยู่พังนี่ อย่ามันติดติดทำการเรียบร้อยพังเบิ่งมืออื่นเสาพี่น้องมามันสีหลอดอยู่บ่เนาะ ตัวนี้นี่บ่เอสิไปพังเนาะ มันจังตัวน้อยแน่มันขุดง่ายแน่นะพี่น้อง คือสิพังบ่ยากดอก ส่วนตัวนี้นี่ มันเอารุ่นต่อไปว่าสิรอดหรือบ่รอดเนาะ สิเศร้าเอามาได้แหละเศร้าเลี้ยงได้แหละเนาะ เป็นมันตายนี่ก็โอ้ทรมานดีพี่น้องเลย ขาดบังไว้หลาย เลี้ยงใหญ่มากเลยจะขายตัวบ้า ยาก็ซักหัวอาหารกินเต็มที่เนาะ แซ่ไว้น้ำก็แซ่พี่น้องเอ้ยหัวอาหารเออยานี่ หัวเกลือยังไงก็เอา ยาแซ่เนาะ ยานเพิ่นซักยายานเพิ่นบ่รอดนะก็เลยแซ่เอา ซักยาเถียงกันช่องเข็มก็บ่รอด มีแต่แนว มดงัวละหมูมดหมูละมา มดมาละคนคนที่พี่น้องเอ้ย เมื่อยอดเมื่อยทนแล้วเบื่อมาเองมีแต่แนวกับแนว เจ๊กมาได้ชีวิตโควิดเคนเลย ไปไปขอตัวเอาไป อ่าไปพังก่อนพี่น้องอาจสิบริไทยพี่น้องเมืองเนาะอย่างมันติดเรื่องอะไรนะพี่น้องเลย หลังจากบ่เอมาตะฟังมุงอย่างนี้พี่น้องเลย เหลือตัวเดียวเนาะที่ยังขันซ่อมใจพี่น้อง ที่เหลือขันซ่อมใจนี่ฟังเบิ่งมื้ออื่นเช้าเนาะ เบิ่งอาการมันเลยพี่น้องพี่น้องเอ้ย คันว่าจังไรก็ สิให้ระบ่าวเอาไป คั่วเลยบ่มันสิได้มันพี่น้อง หมูเป็นเท่าใด เนื้อตัวเดียวในคอกนี่แหละ เมื่อเท่านี้นี่ไงเริ่ม คือสิบ่ดอดได้แหละเนาะ หนาวกับบ่แม่น พยาธิกับบ่แม่นจักเป็นอีหยังเพราะว่าคันยามหนาวนี่บ่เอก็ มันมีหม่องนอนมันอยู่มันขุดอะนะที่แกบนอนอยู่ เบิดบาดนี่ บรรยากาศอยู่หลังบ้านบ่เอเนาะคันว่า เบิดบ่เอสิเอาไก่น้อยเนาะเอาไก่น้อยเป็ดน้อยพี่น้องมาเลี้ยงนี่สิเอาซะเนาะ คือสิบ่เลี้ยงหมูดอก ถนอมเอาไก่น้อยนะพี่น้อง เอาค้างไว้ ค้างเป็ดค้างไก่ไว้อยู่นี่ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เอาซะ คือสิบ่เลี้ยงหรอกหมูนี่ ถ้าได้ไปจอบข้างงัวพี่น้องเอ้ยจักหน่อยบ่เอสิขี่ลงไปจอบเบิ่งงัวเนาะในบ้านไปเบิ่งอาการมันนั่นแหละจักหายดีบ่ดีตั้งแต่มาจากไทยพุ่นเนาะถ้าได้ไปจอบมันซ้ำ นี่ก็สิเป็นหน้าบ้านของบ่าวเอพี่น้อง ตั้งแต่พุ่นละเสาคลายเครื่องล่ะ เป็นแบบ โล่งๆไปด้วยหนึ่งเนาะเสาคลายเครื่องเลยพี่น้อง ดูสิซื้อบาทนี่ งั้นสิลงไปจอบเบิ่งงัวก่อน เดี๋ยวไปสิลงไปจอบเบิ่งงัวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าค่ำๆตอนนี้มันย่างเข้ามาบ้านแล้วเนาะ มันไปหากินหาอยากมันค่ำๆมามันก็เข้ามานอนในบ้านพี่น้อง ถือโอกาสรีวิวบ้านนั้นได้เลยเนาะใส่เบิ่งบรรยากาศในบ้านบ่าวเอว่ามันเป็นจังไง สิเป็นบ้านห้างเลยพี่น้องเอ้ยคนอยู่บ่ได้เนาะเขาใหญ่นี่เบิดอ่ะ โอ้สาม นี่ก็บ้านห้างนี่ ห้างเป็นวัด โอ้แม่นบ่จักนี่ โอ้แม่นบ่ จะเป็นในบ้านของบ้านบ่เอเนาะ โอ้ปวดเบื้องนะผมว่าไอ้เบื้องนะผม โอ้เด้เด้เห็นแล้วเห็นแล้ว จืด นี่แหละพี่น้องว่าว่าเอ หันเนาะแม่ใหญ่ ตัวน้อยที่เลย ที่จับไหลบ่เนาะปล่อยเพิ่งเติบนะ อยู่อยู่อยู่ แน่ กันปล่อยจากเสือก็จับบ่ไหลโดน หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าโตเนาะของบ่เอ สีเหลืองนี่บ่แม่นสองโตน คือจะหายดีแล้วแหละ นี่ตัวนี้จับไหล คือจะเสาแล้วในเด็บตีนในปากนี่ มันอยากจ่อยๆพี่น้องเลย มันก็แม่เนาะตัวน้อยๆ หนึ่งสองสามสี่ห้าโตพี่น้องเหลือห้าโต ตายในคายนับเนาะหักตายสิได้กว่าพี่น้องเลย เดี๋ยวไปเดาะในบ้านอีกวัดหนึ่งที่ออกทางกันเด้อ โอ้แบตบ่มี บ่ได้มาจอบอีพอไว้ขาดอีพออยู่นะ เพื่อนเนาะ โอ้เพลงเพลง โอ้ นี่พี่น้อง มันอยากห่างเบิดอ่ะไม่มีไฟอยู่แถวนี้ จะมีสองเส้นเนาะเส้นเทิงกับเส้นดุ่ม โอ้เห็ดผักเลยครับ จะห่างหมดอ่ะ ไผก็บ่อยู่ไผก็บ่อยู่ตะกี้บ่เอ้เนี่ยยังน้อยๆหั่นเพื่อนเดี๋ยวนี้หลายๆพี่น้องเอ้ย ก็เริ่มทยอยทยอยหนี้เมื่อไทยแน่ แต่ก็ ย้ายไปอยู่บนอื่นแน่เนาะ บ่บ่ถึงบ่ ถึงบ่ประมาณ บ่ถึงหอดอยหลังคาเฮือนซ้ำพี่น้อง ได้ว่าสี่ห้าสิบนี่แหละ อืม ลมแห้งแฮะ เมื่อวานก็มาซื้อนี่ลมบ่มีพี่น้อง คิดว่ามันสิเศร้าเด้อมากลับมาลมแห้งคือเก่า ไปเอพาขี่รถเนาะเบิ่งในบ้านของบ่าวเอเนาะก็จอบเบิ่งงัวเลยพี่น้องเอ้ยก็ยังแข็งแรงดีอยู่อ่าปลอดภัยเด้อเนาะ มันจะมาแยกอยู่นี่เส้นทางสองเส้นเนาะเส้นตะเส้นลุ่มกับเส้นเทิง มันจะมาแยกหมองเพื่อนบ่าวเอนี่ นี่ของงัวบ่าวเอ โอ้สิคิดเพาะอยู่บ่ ก็สิมีประมาณนี้เนาะพี่น้องเพราะว่า เพื่อนบ่าวเอกะเศร้าขายเครื่องนะตะกี้ขายขนมข้าวต้มอ่าน้ำส้มน้ำแดงเนาะน้ำบอกน้ำบานเด็กๆหน่อยๆนะพี่น้องเอ้ยขายมื้อละสี่ห้าสิบพันก็ได้มาเดี๋ยวนี้อ่า แม่เพิ่นก็เศร้าเนาะเพราะว่าเครื่องของก็แพงหลายสู่ทึนบ่ได้เงินค้ำก็บ่มีแน่ก็อยากนี่แน่นะพี่น้องเอ้ยเศร้าที่อยู่ซื่อๆเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไปได้ก็แล้วเนาะ เมื่อกำลังกวาดเดี๋ยวบางอย่างแถวนี้เดี๋ยว เดี๋ยวมื้ออื่นสิกวาดใหม่ นี่แหละเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนี่ยมันจะว่า เป็ดสี่ตัวนี่ จนไปใส่ดุมา นี่มันบอกว่าหาหกหน่วยพี่น้องเอ้ยเดือดตัวเดียวเป็ดหน่อย ทางไหนก็ไก่ หาโต เดี๋ยวไปเอซีห้าแนวอ้อมไก่หน่อยไว้เนาะสีถนอมไก่แต่ก็สี มึงแย่งมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ดีกว่าเนาะ ว่าเลี้ยงสัตว์ใหญ่เฮาคือสีเลี้ยงบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยแต่แนว ไปเดี๋ยวติดรอติดตามต่อไปพี่น้องมาหมูตัวนี้นี่ สิยังอยู่บ่เนาะอยู่ในคอกนี่คันซ่อมใจพี่น้องเอ้ยฟังเบิ่งอาการเนาะว่ามันสิ สิรอดอยู่บ่เนาะจะได้กับฝากเป็นกำลังใจเฮาในเด้อพี่น้อง ไปคลิปนี้ไปจะขอจบไปเพียงส่ำนี้จะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เบิ่งโฆษณาบ่าวเอเนาะพี่น้องเพื่อเป็นการสนับสนุนนักหรือว่าถ้าอยาก support อีกทางหนึงก็กด Super Thanks มาอะไรพี่น้องเอ้ยพอกัน มื้อเช้าเนาะบ๊ายบาย